ฮัลโหลทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rose Cuisine World นะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวของ 3 ชนิดนะทุกคน ไม่ใช่ 3 ชนิดสิทุกคน 3 อย่างทุกคน เริ่มแรกเราจะเริ่มจากรีวิวเทียนนี้ก่อนนะทุกคน เทียนอันนี้นะทุกคนสามารถเปิดไฟได้ นี่คือปุ่มนะ นี่ใช่ปะ เปิดไฟติ้ง นี่นี่นี่ดูดิ ดูดิ ไฟนี้ดิ ดูดิ น่ารักไหมเออวู้ <laughs> ต่อมานะทุกคน จะเป็นของที่ไว้ใช้สำหรับตอนฝนตกนะทุกคน ก็คืออันนี้นี่เอง นี่ทุกคนเคยเห็นอันนี้แล้วแหละ นี่ใช่ปะ แล้วพอเราเปิดออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ปั๊บ แล้วเราก็จะเปิดอันนี้ เดี๋ยวนะ เปิดก่อนแป๊บนึง ว้าว <laughs> อันนี้คือ item ที่สองนะ อันสุดท้ายนะทุกคนจะเป็นอันนี้ อันนี้เพื่อนเราให้มา เป็นน้องหมี พอเราเขย่าปั๊บ ใช่ปะมันก็จะเป็น glitter แบบนี้ดูดิ สวยเนาะทุกคน เราสามารถเปิดเสียงได้ ตาตา